Sapiens ประวัติย่อมนุษยชาติ Part สอง การปฏิวัติเกษตรกรรม และการรวมเป็นหนึ่งของมนุษยชาติ หลังจากคลิปที่แล้วผมได้ทำสรุปเนื้อหาของส่วนที่หนึ่งหรือการปฏิวัติการรับรู้ไปแล้ว และใน part ที่สองนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหาในส่วนของการปฏิวัติเกษตรกรรม เป็นเวลากว่า สองล้านห้าแสน ปี ที่มนุษย์เลี้ยงชีพด้วยการเก็บพืชและล่าสัตว์ โดยมนุษย์ไม่มีความจำเป็นต้องรู้ว่าพืชที่เก็บมานั้นขึ้นที่ใด และฝูงสัตว์ที่ล่าอยู่นั้นอาศัยอยู่ที่ใด ราวหนึ่งหมื่นปีก่อน การค้นพบเมล็ดพันธุ์ของข้าวสาลีได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ มนุษย์ซึ่งมีความฉลาดพบว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวพวกนี้ต้องนำไปผ่านการขัดสีก่อนถึงจะทานได้ ซึ่งระหว่างทางที่นำเมล็ดพันธุ์ข้าวนี้กลับที่พัก ย่อมต้องเกิดการทำเมล็ดข้าวตกหล่นตามพื้น ต่อมาเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ตกหล่นนั่นเอง ก็ได้เกิดกลายมาเป็นพื้นที่เพาะปลูกข้าวสาลีขึ้นโดยบังเอิญ และพื้นที่ที่ข้าวสาลีเติบโตเจริญงอกงามนั้น ส่วนมากก็จะเป็นแหล่งอาหารและแหล่งสัตว์ป่าที่อุดมสมบูรณ์ ผลที่ตามมาหลังจากที่มนุษย์ค้นพบแหล่งเติบโตของข้าวสาลีคือ การลดวิถีชีวิตแบบพรานป่าลงและหันมาตั้งถิ่นฐาน ซึ่งอยู่ติดกับพื้นที่นั้นยาวนานขึ้น โดยช่วงแรกอาจจะเป็นการตั้งถิ่นฐานตามฤดูกาลแบบชั่วคราว แต่ต่อมาก็ได้พัฒนามาเป็นการตั้งถิ่นฐานแบบถาวร ในช่วงต้นของการเพาะปลูก มนุษย์ได้ใช้วิธีการเพาะปลูกแบบง่ายๆ โดยการหว่านเมล็ดลงบนดินไปอย่างมั่วๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไปมนุษย์ก็ค้นพบว่าการรดน้ำ ใส่ปุ๋ย หรือไถพรวนดิน สามารถทำให้พืชออกผลผลิตได้ดีกว่าเดิม ซึ่งการค้นพบวิธีใหม่ๆนี้ ได้ทำให้มนุษย์ใช้เวลาไปกับการเกษตรเพิ่มมากขึ้น และมีเวลาสำหรับการเก็บของป่าและล่าสัตว์ลดลง และเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตตัวเองจากพรานป่าไปเป็นเกษตรกรอย่างสมบูรณ์ การปฏิวัติเกษตรกรรมนี้ไม่ได้มีเพียงแต่ด้านดีเพียงด้านเดียวเท่านั้น การเพิ่มขึ้นของผลผลิตได้ส่งผลให้มนุษย์เพิ่มจำนวนประชากรขึ้นอย่างรวดเร็ว และการเพิ่มขึ้นของมนุษย์ก็ส่งผลย้อนกลับไปสู่การเพิ่มขึ้นของความต้องการผลผลิต เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของจำนวนประชากร เกิดเป็นวัฏจักรวนเวียนไปไม่รู้จบ ซึ่งเมื่อเรารู้ตัวอีกที เราก็อยู่ในจุดที่ถอยหลังย้อนกลับออกไปไม่ได้อีกแล้ว หรืออาจกล่าวได้ว่าการปฏิวัติเกษตรกรรมทำให้มนุษยชาติทำงานหนักขึ้น แม้ในปัจจุบันนี้ มนุษย์เราก็ยังคงหลีกหนีจากวัฏจักรความฟุ่มเฟือยนี้ไม่พ้น เมื่อก่อนเราอาจจะยังไม่มีความจำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน หรือแม้แต่รถยนต์ แต่เมื่อเราเริ่มซื้อของฟุ่มเฟือยเหล่านี้เข้ามาในชีวิตทีละอย่าง จากสิ่งของฟุ่มเฟือยก็ได้กลายมาเป็นสิ่งของจำเป็นในชีวิต และความจำเป็นนี้เอง มันก็สามารถเพิ่มพูนขึ้นไปได้อย่างไม่มีขีดจำกัด กลับมาที่การปฏิวัติเกษตรกรรม หลังจากที่มนุษย์กลุ่มหนึ่งเริ่มเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองมาเป็นเกษตรกร สิ่งนั้นก็ได้ส่งผลต่อมนุษย์กลุ่มอื่นๆด้วยเช่นกัน เนื่องจากเกษตรกรรมนั้นต้องใช้พื้นที่ในการเพาะปลูกจำนวนมาก จึงอาจไปเบียดบังพื้นที่ของกลุ่มพรานล่าสัตว์กลุ่มอื่นๆได้ แต่เมื่อคิดถึงจำนวนประชากรของทั้งสองกลุ่ม จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่กลุ่มพรานล่าสัตว์จะเข้าต่อกรกับกลุ่มเกษตรกร ทางเลือกที่เหลือของพวกเขาจึงเหลือแต่เพียงการล่าถอยออกจากพื้นที่นั้น หรือไม่ก็เปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองมาเป็นเกษตรกรด้วยเช่นกัน สิ่งที่เกษตรกรมักทำควบคู่ไปกับการเพาะปลูกนั้นก็คือการเลี้ยงสัตว์ เมื่อมนุษย์เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตตัวเองจากพรานป่ามาเป็นเกษตรกร การล่าสัตว์ก็เปลี่ยนมาเป็นการเพาะเลี้ยงด้วยเช่นกัน โดยมนุษย์จะทำการคัดเลือกสัตว์ที่มีลักษณะตรงตามความต้องการของมนุษย์ ส่วนตัวที่ไม่ตรงความต้องการนั้นก็จะถูกกำจัดไปทีละตัว ตัวอย่างเช่น ลูกแกะที่ไม่เป็นมิตร และลูกแกะที่ผอมโซจะถูกคัดแยกและกำจัดออกไป โดยจะเก็บไว้เฉพาะตัวลูกแกะที่อ้วนและเชื่อฟังคำสั่งมนุษย์เท่านั้น เมื่อทำซ้ำเช่นนี้ไปหลายๆรุ่น ก็จะเหลือเพียงลูกแกะที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ และเชื่องกับมนุษย์เท่านั้น การเพาะเลี้ยงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้สัตว์บางชนิดเพิ่มจำนวนประชากรขึ้นอย่างเป็นทวีคูณ เมื่อ หนึ่งหมื่น ปีก่อนมีแกะ วัวควาย แพะ หมูป่า และไก่ เพียงไม่กี่ล้านตัวบนโลก แต่ปัจจุบันบนโลกของเรามีแกะ หมู และวัวควายมากกว่า หนึ่งพัน ล้านตัว ส่วนไก่นั้นมีมากกว่า สองพันห้าร้อย ล้านตัว กลุ่มประชากรที่เพิ่มมากขึ้นของมนุษย์นำไปสู่การรวมตัวเป็นหมู่บ้านและเมือง แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น การรวมตัวกันเป็นจำนวนมากของสัตว์โลก รวมไปถึงมนุษย์ ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย หากปราศจากปัจจัยทางด้านพันธุกรรม ดังที่กล่าวไว้ใน part หนึ่ง แต่มนุษย์ได้วิวัฒนาการทางด้านการรับรู้ และสามารถสร้างระเบียบแบบแผนในจินตนาการขึ้นมา ซึ่งสิ่งนี้ไม่ได้ตั้งอยู่ในสัญชาตญาณหรือความคุ้นเคยทางด้านสิ่งแวดล้อม ราว แปดพันห้าร้อย ปีก่อน หมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุด มีจำนวนคนเพียงไม่กี่ร้อยคน แต่เมื่อ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล ราชวงศ์ฉินได้รวบรวมประเทศจีนเข้าไว้ด้วยกัน มีการเก็บภาษีจากชาวฉิน สี่สิบ ล้านคน เพื่อใช้จ่ายในกองทหารประจำการหลายแสนนาย และใช้จ่ายในระบบราชการที่แสนซับซ้อน ซึ่งมีข้าราชการรวมกันมากกว่าอีกหนึ่งแสนคน ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ ประมวลกฎหมายฮัมบูราบี แห่งจักรวรรดิบาบิโลเนีย ซึ่งประมวลกฎหมายนี้ได้ระบุระเบียบแบบแผนการปกครองไว้อย่างชัดเจน รวมไปถึงการลงโทษหากประชาชนในพื้นที่นั้นทำผิดกฎ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหากคนในอาณาจักรนั้นไม่เชื่อฟังในระเบียบแบบแผนของอาณาจักร อาณาจักรนั้นย่อมไม่สามารถอยู่รอดต่อไปได้อย่างแน่นอน ดังนั้นสิ่งสำคัญของอาณาจักรย่อมต้องเป็นการทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ในอาณาจักรเชื่อมั่นในกฎระเบียบของอาณาจักร หรืออย่างน้อยก็ขอให้ชนชั้นสูงหรือกองกำลังเพื่อความมั่นคงเชื่อถือในสิ่งนั้น ทั้งนี้ระเบียบแบบแผนไม่ได้เกิดขึ้นมาจากความว่างเปล่าหรือเทพเจ้าประทานมาให้ แต่อาณาจักรนั้นต้องให้การอบรมผู้คนผ่านสิ่งต่างๆ เพื่อสอดแทรกระเบียบแบบแผนเข้าไปในชีวิตประจำวันของพวกเขา ทั้งนี้การอบรมระเบียบแบบแผนให้ฝังเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของประชาชนนั้น มีด้วยกันสามปัจจัยหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง ทำให้ระเบียบแบบแผนนั้นฝังเข้าไปอยู่ในโลกทางวัตถุ เพราะตัวระเบียบแบบแผนนั้นเองเป็นเรื่องเล่าเชิงนามธรรม หากไม่สามารถทำให้ผู้คนรู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวของเขา ย่อมไม่สามารถนำระเบียบแบบแผนนั้นมาบังคับใช้ได้ สอง ทำให้ระเบียบแบบแผนนั้นกำหนดความต้องการของเรา ความคิดความชอบของเรา ส่วนใหญ่ล้วนได้รับอิทธิพลมาจากระเบียบแบบแผนนี้ทั้งสิ้น ตัวอย่างเช่น ลัทธิบริโภคนิยมที่บอกกับเราว่าความสุขนั้นได้มาจากการซื้อและการบริโภคใช้สินค้า สาม ระเบียบแบบแผนเป็นอัตวิสัยร่วม สิ่งสำคัญของระเบียบแบบแผนนี้ คือการทำให้ทุกคนรับรู้ถึงระเบียบแบบแผนร่วมกัน ถึงแม้คนคนหนึ่งจะเปลี่ยนความคิดหรือตายจากไป แต่ระเบียบแบบแผนนั้นก็ยังคงอยู่ตลอดไป หนึ่งในระเบียบแบบแผนในจินตนาการที่ยังคงใช้มาจนถึงปัจจุบันนั่นก็คือเงินตรา และเงินตรานี้เองที่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทั้งโลกเกิดความคิดความเชื่อในรูปแบบเดียวกัน โดยเงินตราคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อทดแทนระบบการแลกเปลี่ยนด้วยสินค้าที่มีความยุ่งยากและซับซ้อน ลองคิดดูว่าหากเราเป็นช่างทำรองเท้า และมีคนต้องการแลกแอปเปิลสามถุงกับรองเท้าของเรา เราจะยอมรับในสิ่งนั้นไหม แล้วหากว่าแอปเปิลนั้นมีคุณภาพดีกว่าแอปเปิลทั่วไป ราคาของมันยังจะคงเป็นแอปเปิลสามถุงเช่นเดิมหรือเปล่า เรื่องมันจะยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก เมื่อคุณพบว่าปีนี้มีผลผลิตจากหนังสัตว์ลดลง คุณจึงสามารถสร้างรองเท้าได้เป็นจำนวนน้อยลงกว่าปีที่แล้ว ถ้าเช่นนั้นคุณควรกำหนดราคาของรองเท้าหนึ่งคู่อยู่ที่เท่าไหร่ มนุษย์เล็งเห็นถึงความยุ่งยากของระบบแลกเปลี่ยนสินค้า จึงเลือกที่จะสร้างระบบระเบียบในจินตนาการรูปแบบใหม่ขึ้นมาทดแทน โดยระบบระเบียบใหม่นี้ มนุษย์ได้ใช้เปลือกหอยคาวบีมาใช้แทนตัวเงิน ซึ่งต่อมาเมื่อเวลาผ่านไป ก็ได้เปลี่ยนมาใช้วัตถุที่มีคุณค่าในตัวมันเอง เช่นโลหะ ซึ่งน้ำหนักของโลหะชิ้นนั้น จะเป็นตัวบ่งบอกคุณค่าในตัวของมันเอง ปัญหาที่เกิดขึ้นตามมา คือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าโลหะชิ้นนั้นเป็นเงินหรือทองคำแท้ทั้งก้อน ไม่ใช่แค่เพียงก้อนหินเคลือบเงินหรือเคลือบทอง ช่างทำรองเท้าจะต้องชั่งน้ำหนักก้อนเหล็กนั้น ในทุกครั้งเมื่อซื้อขายของอย่างนั้นหรือ เมื่อมนุษย์รุ่นต่อมาเห็นความยุ่งยากในระบบนี้จึงพัฒนาระบบเงินตราขึ้นไปอีกระดับ โดยการประทับตราของกษัตริย์ลงบนโลหะชิ้นนั้นๆ และเขียนข้อความที่ยาวเหยียดเพื่อรับรองน้ำหนักและมูลค่าของตัวโลหะ อย่างเช่นเหรียญในกระเป๋าเงินของเราในทุกวันนี้ คำถามต่อมาคือ แล้วระบบเงินตราแพร่กระจายไปยังพื้นที่อื่นทั่วโลกได้อย่างไร ทำไมคนยุโรปถึงไม่ได้ให้คุณค่ากับทอง ขณะเดียวกันคนจีนถึงไม่ได้ให้คุณค่ากับผ้าไหม และคนอินเดียถึงไม่ได้เชื่อในคุณค่าของเปลือกหอยคาวี นักเศรษฐศาสตร์ได้ให้เหตุผลว่า เพราะการค้าที่มีการเชื่อมโยงกันทั่วโลก มีแนวโน้มที่จะปรับความต้องการของทุกพื้นที่ให้มีความใกล้เคียงกัน สมมุติว่าคนยุโรปให้คุณค่ากับทอง ส่วนคนจีนไม่ได้สนใจในคุณค่าของมัน พ่อค้าที่ทำการค้าระหว่างสองพื้นที่นี้ก็จะกว้านซื้อทองจำนวนมากในราคาถูกจากจีน เพื่อไปขายยังยุโรป ผลก็คือความต้องการทองจำนวนมากก็จะผลักดันให้ราคาทองในจีนสูงขึ้น ขณะที่การหลั่งไหลของทองเข้าไปในยุโรปก็จะทำให้ความต้องการทองลดลง และทำให้มูลค่าถูกลงตามไปด้วย กล่าวโดยสรุปก็คือ แม้ว่าพื้นที่อื่นของโลกจะไม่ได้สนใจในตัวทองคำ แต่เพียงแค่คนยุโรปต้องการมัน ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้คนทั้งโลกให้คุณค่ากับมัน สรุปเนื้อหาในส่วนของการปฏิวัติเกษตรกรรม การปฏิวัติเกษตรกรรมเกิดขึ้นจากการค้นพบพืชพันธุ์ชนิดข้าว ซึ่งมีส่วนสำคัญทำให้วิถีชีวิตของมนุษย์เปลี่ยนแปลงไป ต่อมามนุษย์ได้รวมกลุ่มกันกลายเป็นอาณาจักรหรือจักรวรรดิผ่านระเบียบแบบแผนในจินตนาการที่มนุษย์เชื่อถือร่วมกัน และระเบียบแบบแผนบางอย่างนี้เองก็ได้แพร่กระจายกลายเป็นสิ่งสากลที่ทุกคนบนโลกเชื่อถือร่วมกัน เช่น เงินตรา ในหนังสือยังมีรายละเอียดปลีกย่อยที่น่าสนใจให้ได้อ่านกันอีกมาก ท่านที่สนใจสามารถหาอ่านได้เพิ่มเติมจากหนังสือ Sapiens A Brief History of Humankind สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ